สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาหลิ้นนำเอื้อพลอยอีกแล้วเด้อพี่น้อง
สบายดี
มากับแม่น้อย FC ว่า อันคือผีป่าช้าเป็นตาย้านว่าซั่น ลืมถ่ายทางลงมาให้เบิ่ง กับมันบ่ได้เป็นตาย้านปานใดเด้อพี่น้อง
หาบ่จักแล้ว
กลางคืนเนาะ
ค่ำเนาะ
จักละกลางคืน สิหวาดเสียววิววับวิวับอยู่บ่จักบ่
กลางคืนเฮาบ่ฮู้
เพิ่นก็มาอยู่กับแฟนเพิ่นนี่แหละพี่น้อง เราบ่ได้อยู่ผู้เดียว
สวัสดี
เด้แฟนเพิ่น เอาแล้วนะ เฮ็ดเวียกแล้วนะ สิเฮ็ดหยังนี่
เราว่าสิให้เฮ็ดอันแคร่เฮ็ดเตียงหั้นนะ
เฮ็ดเตียงบ่ เฮ็ดเป็นติโต
เจ้าของเพิ่นก็ให้เฮ็ด
ดีละคันเฮ็ดเองเป็นกะ
โอ้ ยากดอก ไฟก็ยังต่อมาเองเลย
ใส่เฮ็ดแล้วอันใดแน่ละ คันไดแล้วละบ่
ยัง อันเฮ็ด
อันนี้ก็อันฝุ่นละวะ ฝุ่นผักเจ้าละวะ
บ่ เอาให้ปลาดุกกินแหละ
ฮะ
เราสิส่วนให้ปลาดุก
บ่ อ้าว ปลาดุกกินขี้งัวบ่
นี่ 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 นี่
เงิน
อ่ะ เอาแม่ นั่น มาเช็ดเบิ่งเลข เอา
แล้วละคันไดน่ะ
บ่ทันได้แล้ว ขึ้นได้
ขึ้นได้บ่ อะไรบ่เซ่บ่
บ่ บ่ มันขัดอันนี้
เฮ็ดชั่วคราว
ขึ้นไปเบิ่ง
เออ นี่เด้พี่น้อง เพิ่นปัดเพิ่นอันนั้น คนเอียงมาแน่แหละนี่
บ่ทันได้ขน มีแต่อัน เอากระติบข้าวมากิน เอาเครื่องขาย
พากันกินข้าวกับหยังนี่
อันแกงหน่อไม้
เอาเบิ่งไม้พี่น้อง บัดนี้เอาเบิ่งไม้
กระป๋องปลา
อึ๊บ อุ๊ย นี่เด้เพิ่นปูสาดแหละ ได้มาแต่ไสสาดนี่
อ่ะฮะ
ได้มาแต่ไสสาดน้ำมันนี่
เอากะเฮาเอาน้ำไม้อันเก่านี่แล้ว
เออ
ใส่ขึ้นรถ ใส่ขึ้นคันนี้
เด้พี่น้อง มันก็
เออ มันจังโจะบ่สกปรก
มันก็พออยู่เลยเด้ หมู่บ้านก็ฝุ่นเต็มอยู่ นี่ก็เด้ ได้มองหอยเสื้อผงเสื้อผ้า
มันก่อนตีนั่นเราบ่
เด้ตู้
สาดมาใช้สาดเก่าค่ะก็
ฮะ
โอ้ อยู่นี่ละเอ้ยเอ้ย
เย็นเลยเนาะ
เย็น
เย็นพอเลย
นี่เด้ ฮ้านพระก็มีบูชาค่ำมากะ นี่เอาขันบอบเบงมาใส่ ขันห้ามาใส่ เทิงหัวบ่นอนกะแบ้อยู่เนาะพี่น้อง อยู่ พออยู่ พออยู่ ใครก็ไปเช่าแบบบ่อนแออัดหั้นนะ
เมื่อวานเฮ
เนาะ
บ่มีบันได
เออพลอย ใครก็ไปเช่าห้องแถวเด้อ แออัดเด้อ อยู่แบบนี้ดีกว่า มันธรรมชาติ
อันนี้เดี๋ยวเฮาก็ปลูก
มันคือเฮือนเอง
เออ
เนี่ยคือเฮือนเฮาเอง อันนี้สิบ่ขาดบ่เนี่ย บ่ ไปคนตุ้ยๆบ่เนี่ย
เดือน 600,000 กีบพี่น้องเอ้ย
พออยู่เด้อ
พออยู่แล้ว อยู่ไปนั่นแหละ
เนาะเด้
ซ้ำซามีไม้มีมือ
เมฆมาเมฆ
แคบหมูเด้อ เพิ่นเฮ็ดแคบหมูขายเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแคบหมู เฮ็ดข้าวโคบ เพิ่นก็สิเฮ็ดหลายแนวอยู่ดอก คนขยันอยู่ที่ไหนก็ไม่อดตาย
แม่นความนางอ้นเว้าเลย ที่มานั่งที่
แต่ว่า คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากนี่ติ
คนขี้เกียจ
อยู่ที่ไหนก็สบาย
นี่ตัวอย่างนอนคนขี้เกียจนอนก่อน
เห็นบ่ คนขี้เกียจบ่นี่
คนขี้เกียจ
คนขี้เกียจ
อยู่ที่ไหนก็ขี้เกียจเลยสบายอ้นนอน
เอาแล้ว
ห้องนี่เฮา
ล้างน้ำข้างแน่หรือว่า
โอ้ยเรียบร้อย
เออ ฉีดน้ำล้างขี้ฝุ่นนั่นแหละ
อันนี้เด้เรียบร้อยเบิดแล้ว
เออ พัดลมนี่ใส่ได้บ่นี่
เดี๋ยวส่องก่อน
โอ้ยโอ้ย
ใส่หลอด
ไปอยู่มาขอซื้อเลยเดี๋ยวนี้แบ่งให้เนาะ
หลอดฟืนหลอดไฟ
อันนี้
เราบ่ขายดอก
ขอซื้อเลยบ่ได้เนาะ
แถวนี้ติ
เนาะ
ตอนนี้เนาะซื้อทั้งดินซื้อดินนี่เนาะ
เออว่าบ่ได้เด้ออ้นอยู่
จักแสนว่าซั่นเนาะ
คิดคือแม่แบบว่า
ขอซื้อเลยอยู่เลยเฮาไปติดแล้วเออคันเขาเมตตาก็สั่งความดีเฮาเห็นยัง
ป้าวันเราใจดีอยู่ดอก
เออเขาจะขอซื้อเลยแต่ข้าวหัวเขากันกับขาเขียนจะได้หนึ่งระยะสิ
จักแสน
เนาะ
เฮาบ่มีบอนอยู่บอนไปเนาะ
เออผักคือกัน
แต่นี่มันก็คือเฮือนเด้อ้นน้องอ้นว่าบ่
แม่นและคือเฮือนละค่ะได้ข้อยก็คิดว่ามาเนี่ยก็คือว่าแบบอบอุ่นเนาะมันคือเฮือน
มันเลยแหละ
มัน
อันน่ะขึ้นมาเสร็จนั่งเลยเด้เพิ่นว่าเออมันเป็นตะนาง
เด้ล้างน้ำล้างหยังล้างฝุ่นแล้วก็พออยู่เนาะพี่น้องเอ้ยดีกว่าแบบอันไปอยู่ห้องแถวหั้นนะเมื่อคืนนี่ข่อยนอนเดึกเพียงตาข่อยเริ่มโกนขึ้นมาแล้วได้บัดนี้ตายห่าแล้ว
ห่มขามอะไรเออห่ม
นอนเดึกกินไตแต่เบียร์อะไร
นอนเล่นผูกเป้ผูกยังทางลมน่ะสบายอยู่
เดี๋ยวห้องน้ำห้องในล้างเลยละว่านี่เดี๋ยวเนี่ยมองนี่ก็ปัดกวดเบิดเลย ตกได้ลูกตกได้
อันนี้ก็คั่วก็สิเฮ็ดหมองนี้นี่เอาสาหางสังกะสีมาปิดอันนั้นจากสองแผ่นก็สิหาหมองห้องคั่วก็สิเฮ็ดอันนั้นนี่แล้ว
เฮ็ดอยู่เทิงบ่
โดยบัดนี้ อันนี้ก็เอาจอดรถซะเลย
ลุ่มพ้นกลัวเลย
เออเพิ่นเฮ็ดบ่อนจอดรถเพิ่น
เฮาอยู่แค่
สองคนเออแม่น
อันนี้ก็หาบ่อน
ห้องห้องแล้วก็อันนั้นเฮ็ด
ตกนะ
เอาขี้เถ้าเอา
ตก
เอาละห้องห้อง
มึงหมวกซื้อให้ใหม่ตัวมีหูน่ะเสียเลยโอ้ยตายดิ
มันก็บ่ใหม่
อันนี้เก็บเอาอันนี้พี่น้องแม่เฒ่าน้อยเก็บเอาได้มาใส่
เมฆมาพี่เมฆเอ้ย
นึกว่าเหมาะ
มานั่งเป้นั่นไม่เท่าไป
น้องแม่น้องเฮ็ดคั่วนี่เนาะ
เออเฮ็ดได้นี่แหละเฮาบ่ได้มีไฟหลายคน
อยู่สองผัวเมียซื่อๆมีบ่น้ำเย็นกินเนี่ย
เอออยู่ชมพ่อเมียหนึ่ง
นี่เสาร์อาทิตย์กะสิไป
เฮาบ่ได้ซื้อเป๊ปซี่เขามาเนาะ
บ่เป็นหยัง
น้ำก็ไปซื้อเข้ามา
เออคักแล้วคักแล้ว
เดี๋ยวกับเพิ่นกับนั่นเด้โอ้
ยาเหรอ
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่เราให้ตัดเฮ็ดเตียงบ่
เออ
ก็ตัดเฮ็ดราวผาราวหยังก็ได้แล้ว
โอ้ยก็นี่แหละสิให้เพิ่นเฮ็ดเหล้าผ่าอยู่นะ
เราผ่าจะผ่าซักเครื่องซักของ
เพิ่นก็เริ่มโดยเริ่มหยังแล้วได้บัดนี้เนาะ
เออสิเป็นคนลาว
เป็นคนลาวเต็มโตแล้วบัดนี้
เป็นลาวไหน
ปกติเครื่องๆกลางๆเด้
เออแต่กี้ก็ยังอันนี้อยู่ยังยะยังขาอยู่ โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
คนไทยกระเทินนี่เด้กล้วยบ่ซี่ก็มีได้ไหมเอาบ่
ใช่เลยเออพ่อจะเอาเจ้าหน้าก่อนเดี๋ยวก่อน
แต่กี้เขาตอนยังอยู่เอาน้ำอยู่พี้แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้น้ำส้างอันนั้นแหละ น้ำส้าง นี่แหละภาค อันนี้แหละภาคป่านี่ไปหน่อยหนึ่ง
อันนี้ปองป่า
บ่ กินเรียบร้อยเลย พาไปใส่อ้น
นี่นะ ภาคป่าไปนี่หน่อยหนึ่ง มัน ป่านี่มันบัง
บ่ต้องย้าน เพิ่นนะ เพิ่นแฮ่งฮักษาเฮา คันเฮาเฮ็ดถืกเพิ่นแฮ่งให้โชค
อ่ะ กินน้ำลูก
แม่ แม่ แม่
กินน้ำ
แม่แหละ
ใต้ธูปเลขในวันศุกร์นะ
เจ้าคือเว้าคือแม่แหละ
หมากไม้เก้าอย่างเด้อ
เจ้าคือเว้าคืออีแม่
หมากไม้
บัดให้เพิ่น เพิ่นเฮ็ดขันหมากเบงให้แม่นบ่ ไก่โต ไก่โตเหล้าไห
วันศุกร์
บัดนี้เพิ่นว่า น่ะว่าไก่โตเหล้าแก้วกับ
ผลไม้เก้าอย่าง
เฮ็ดสีผ้า บ่ เฮ็ดสีผ้า ของหวาน อีหยังนี่ล่ะ ให้เพิ่น ให้พระภูมิ บัดนี้ก็ให้เฮือนเฮา
ดีกว่าไปอยู่นะ ยังเกาะห้องแถวอยู่ในหั้นนะ ตอนเนี้ย ย่างไปรอบแรกนะเนาะ
เออ
อันนั้นมีแต่นอนซื่อๆ บ่ได้มีหม่อง
เฮ็ดกินเฮ็ดยา
เออ หม่องแท้ข่อย
ฝนหำแล้ว
เอาพี่น้อง ฝนก็มาแล้วได้บัดนี้ได้ ฝนนี่ก็ว่าสิเซาก็บ่เซาจักเทื่อ หมากบัวบ่มีบ่นะนะ
มีอยู่ในหมากน้อยๆ เดี๋ยวก่อนเลย
มีเลย
ผู้ใดสิลง อันนั้นเด้
ว่ากะที่รักเจ้าแล้วเนาะ
เอาบ่มีปิ้งบ่ล่ะ
มันอันนั้นเด้
เลิกบ่
เขาว่ามันเลิกอยู่นะ
เอา
เลิกหรือยาได้
นับหนึ่งใหม่ นับศูนย์เพิ่นว่า
แม่
นี่เด้แคบหมูเพิ่น อีหยังอยู่ในหั้นนะ
ข้าวโขบ
ข้าวโขบบ่ อุดหนุนหน่อยเด้อ FC เด้อ
อุดหนุนสะพอยแน่นี่เด้
นี่เด้ข้าวโขบเราพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ แล้วเพิ่นทอดให้กินเมื่อคืนนี่
หวานเนาะนี่เด้ บางๆ เห็นเลย อ้ามยังบ่ทันแห้งคักนี่
บ่ทันได้แห้งคัก
ขายแนวใด
จักคือกัน ยังบ่ทันคิด
เอ้า บอกทำไม ข่อยสิซื้อนี่
ทอดเองเนาะ เอามือ
ข่อยสิซื้อน้ำนี่ 50 พันนี่
เอามือทอดเอง
เอารวมๆ กัน ซื้อไว้ทอดให้อันตะเมฆเขามักได้กรอบๆ แนวนี้นะเนาะ ลูกชายข่อยมัก
ทอดเองเลย เมื่อแล้วก็ทอดกิน
มีแล้วบ่ถังน้ำอยู่ในห้องน้ำ
มีก็เอาถังข่อยมา ข่อยบอกไปเอาถังหนึ่ง
โอ้ย ฝนนี่ก็ตกแบบพอมุดมัดพี่น้องเอ้ย
เมฆบ่ลงไป เมฆเอ้ย บ่ลง
ต้องลง บ่ต้องลง
มาแม่เอ้ย นี่ โอ้ย ลุกลง
ล้าง ล้างหล่อนคักละตี้นะ นี่มันก็พออยู่เป็นตาอยู่แล้วพี่น้อง เริ่มสะอาดสะอ้านมาแล้ว ขนาดว่าหาก็มาทำความสะอาดมื้อเดียวได้นี่ ค่อยๆ ไป โอ้ อยู่ดนๆ ไปก็ตัดหญ้าตัดยุงนำหมู่นี่ก็แปน
หนูแห้ง
อ๋อ เออ มันเครือนี่ลงนี่ ต้องอันน่ะเด้อ มัน ข่อยย่านอันกอไผ่นี่ขูดสังกะสีเลยสิอยากไล่นี่ตัดโลดข่อยว่า เออ ฝนก็ปอยๆ มาแหละพี่น้องเอ้ย วู้ โตลำไม้ไผ่เรางามมาลิอันนี้ เป็นตาเฮ็ดอันนั้นอีหลีไป เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดแค่นั่งแม่นความมาลิได้ วนย่างมาหาต้นหมากนาวอีกแล้วข้อย บ่เอาดอก เอาไปแฮงแล้วเมื่อวานนี่ หาหมากหกหมาก ย่างมาซื่อๆ พี่น้องเอ้ย บ่เอาดอก ผู้อยู่นี่แหละก็สิได้ใส่ตำใส่เติมเนาะ โอ้ย ดีกว่าอยู่ห้องแถวได้ แออัดได้พี่น้องเอ้ย คันอยู่เป็นครอบเป็นครัว แบบเฮาอยากเฮ็ดแลงเฮ็ดงายเฮ็ดของขายเนาะ ตากอันนั้นตากอันนี้สบาย หาเช่าแบบนี้แล้วคักได้ เออ คักๆ พี่น้อง บ่เป็นตาย้านดอก ถ้าพังเบิ่งกลางคืน <laughs> ถ้าพังเบิ่งยามมื้อแลงยามกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ ทางลงมานี่ก็บ่ได้ไกลปานใดเด้ ทางลงมานี่นะ แคมทางอยู่พี่น้องเอ้ย ประมาณ 200 เมตรลงมานี่ ประมาณนั้น เอา คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อ ขอบอกขอบใจทุกคนเข้ามารับชมติดตาม ลาไปก่อนจ้า